มีทั้งสองฝั่งแม่น้ำแล้วนะคะ เราก็ยังเห็นวิถีชีวิตอ่าอย่างหนึ่งการปลูกผักการอ่าการหาปลาการที่แบบเหมือนวิถีชีวิตนะคะซึ่งสมัยก่อนมีอย่างไรทุกวันนี้ก็ยังคงมีอยู่ให้เห็นนะคะ คนคนสมัยก่อนเนี่ยต้องมีเรือทุกบ้าน เพราะว่าบางปะมานะคะ จะทุกท่านอาจจะเคยได้ยินว่าบางปะมาเนี่ยเหมือนเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างน้ำท่วมพอสมควรทุกปี ซึ่งคนในพื้นที่เนี่ยเขาก็จะปรับวิถีชีวิตตัวเองเนี่ยให้อยู่กับน้ำให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นบ้านนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆแม่น้ำก็จะต้องมีเรือทุกบ้าน มีเรือทำไม มีเรือใช้ในการสัญจร เพราะเมื่อก่อนเราจะไม่มีถนนเนาะ ไม่มีถนนเส้นใหญ่ที่ที่เรามา เราจะมีตรงนี้เป็นหน้าบ้านเขาจะเรียกอย่างเงี้ยไอ้อย่างเนี้ยหน้าบ้านฉันนะอะไรอย่างเงี้ย
เห็นเขาผูกไว้เขาผูกไว้เนี่ย ใช่
ข้างหลังก็จะเป็นหลังบ้านค่ะ ก็เวลาที่เขามีเรือเนี่ยเขาก็จะใช้เรือในการหาปลา หน้าน้ำท่วมก็จะใช้เรือในการสัญจรนะคะ แล้วก็ใช้เรือในการค้าขายคมนาคมทุกอย่างใช้เรือหมด ตรงนี้ก็จะเป็นโซนหน้าบ้านเนี่ยหน้าบ้านของฉันอันนู้นหลังบ้านของฉันอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าก่อนไม่มีถนน อ่ะแล้วก็วิถีชีวิตของคนที่นี่นะคะ ก็จะทำเกษตรกรรมเสียเป็นส่วนใหญ่นะคะทำนาปลูกผักนะคะ ก็จะพยายามพึ่งพาตัวเองกันให้ได้มากที่สุด เพราะว่าเออเราพูดตรงเนาะเราอยู่บ้านนอกเนาะเราก็ก็จะใช้วิถีชีวิตอย่างเงี้ยอ่ามีที่ก็จะปลูกผักนะคะเหลือจากการที่กินในครัวเรือนแล้วเราก็ขายด้วยขายกันแล้วก็ขายในชุมชนเนี่ยแหละค่ะก็คือขายในราคาที่ถูกเพื่อนบ้านก็ได้สามารถซื้อกินได้ค่ะเราอย่างเมื่อก่อนเนี้ยที่โดยปกติแล้วก่อนโควิดนะคะที่ชุมชนของเราอะรับรับนักท่องเที่ยวนะคะเป็นปริมาณมากเราก็จะซื้อวัตถุดิบเนี่ยแหละค่ะจากอ่าเขาเรียกอะไรคนในท้องถิ่นนะคะเอามาทำอาหารนะคะเราก็จะได้วัตถุดิบที่ปลอดสารพิษ แล้วก็เราก็ได้อุดหนุนสินค้าของชุมชนด้วยนะคะเราพยายามจะใช้ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดปลาเนี่ยเราก็จะซื้อเนี่ยอะไรเหมือนชาวบ้านเนี่ยค่ะเขาเลี้ยงในกระชัง ไม่ว่าจะเป็นปลานิลอบนะคะ แล้วก็จะเป็นปลาอะไรเนี่ยปลาทับทิมเขาก็จะสลับกันเลี้ยงนะคะ